ชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาได้ บุญตัดรอน วิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราจะต้องทำ เพื่อเป็นเสบียงติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าและชาติต่อๆไป บุญซื่อตรงไม่คด ไม่โกงไม่หักหลัง ทำก่อน รวยก่อนบรรลุก่อนทำเกินเป้า รวยเกินเป้า ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยทำประณีตได้ประณีตทำหยาบได้หยาบ ทำแล้วนึกเสียดาย รวยแล้วสมบัติหาย พอนึกเสียดายเนี่ยทรัพย์ก็เลยเสื่อมไป ทำอย่างตั้งใจว่าจะทำบุญ แต่ไม่ได้ทำ ก็มีข่าวว่าจะรวยมันก็ไม่รวยบุญมันเป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะส่งไปถึงบุญญาได้และตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ เราเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะวิชาธรรมกาย <coughs> วงบุญพิเศษ เราก็จะได้โอกาสสร้างบุญพิเศษ ก็ตั้งใจทำบุญทุกบุญ โดยเฉพาะบูชาข้าวพระ ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนสำคัญ มันก็อย่าขาด เราเกิดมาเพื่อ ทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมี หลวงพ่อสอนอย่างนั้น ก็คือเกิดมาเพื่อทำใจนั้นให้ใสสว่าง ด้วยบุญ ทานศีลภาวนา เกิดมาเพื่อทำให้ใจนั้นมีปีติ มีความสุข มีความสงบจากกิเลสทั้งหลาย เกิดมาเพื่อสร้างนิสัยดีให้มากขึ้นไป มากยิ่งๆขึ้นไป เพราะนิสัยดีนี่ ข้ามภพข้ามชาติไปแล้ว เราก็จะทำแต่ความดีด้วยนิสัยที่ดีนั้น ไม่ต้องไปทำชั่วและไป โดนวิบากกรรมเล่นงานและรีบไปทำบุญตัดรอนวิบากกรรมอีกทำให้เสียเวลา เสียบุญ ก็ต้องไปตัดรอนวิบากกรรม แต่ถ้ามีนิสัยดีแล้วจะไม่ทำบาปจะทำแต่บุญ ก็ทำให้บุญเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตรงกันข้าม เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี ให้มีทรัพย์สมบัติ ติดตัวไปรูปสมบัติติดตัวไปคุณสมบัติติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าซึ่งยาวไกลมาก อีกหลายร้อยล้านชาติ หนทางที่ยาวไกลเนี่ยทรัพย์สมบัติจำเป็นต้องมี รูปสมบัติคือความแข็งแรงจำเป็นต้องมี คุณสมบัติความรู้ ทั้งหลาย รู้จำรู้จริงรู้แจ้งต้องมี เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีอย่างนี้ เพื่อตัดรอนวิบากกรรม เพื่อตัดรอนกิเลส ปราบกิเลสเผากิเลสให้หมดสิ้น เพราะทำให้ใจเราหมองเกิดมาเพื่อ ทำลาย ใจที่เศร้าหมองให้เหลือแต่ความใสสว่าง เกิดมาทำลายความโศกเศร้า ให้เหลือแต่ปีติ ปราบปลื้ม มีสุข เกิดมาเพื่อ ปราบนิสัยไม่ดีให้มีแต่นิสัยดีมากยิ่งขึ้น เกิดมาเพื่อตัดรอน ผลของกรรมชั่วทั้งหลายให้หมดสิ้นไป ให้เหลือแต่ผลของกรรมดีคือรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติอย่างนี้ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างบารมีอย่างเร่งด่วนทุกบุญในทานในศีลในภาวนาทุกบุญที่หลวงพ่อ ริเริ่มสร้างและบอกให้ลูกๆทำ เราก็ต้องด่วน แนวหน้าเลยก่อนเลยทีเดียว เป็นไงเป็นการขอทำก่อนเพื่อบรรลุก่อน ขอทำก่อนอานิสงส์ขอให้บรรลุก่อนรวยก่อน ทำช้าบรรลุช้ารวยช้า ตั้งใจว่าจะทำแล้วเลิกมีข่าวว่าจะรวยแล้วเลิกไม่รวย เพราะฉะนั้นต้อง รีบทำก่อนอย่างเดียวเลย Case study วันนี้ต่อจากเมื่อวานเนี่ย น้องสาวคนรองเป็นต้องตัดเนื้องอกในมดลูก เพราะวิบากกรรมกาเมในชาติก่อนที่เป็นผู้ชาย และวิบากกรรมฆ่าสัตว์ น้องสาวคนเล็กเป็นโรคภูมิแพ้ เพราะว่าบีมดตบยุง สัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรต่างๆสัตว์ใหญ่ มารวมกัน เพราะฉะนั้นให้ทำบุญทุกบุญคือทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา อุทิศบุญไปยังสรรพสัตว์ที่เราได้เคยเบียดเบียน และขอโหสิกรรม ทำบ่อยๆ เพราะนั้นเราทำให้มากหนักเป็นเบา เบาเป็นหายร้ายเป็นดี ทำบุญอย่างนี้นะเนี่ยทำบุญเพื่อตัดรอนวิบากกรรมนะ ทำบุญเพื่อตัดรอนวิบากกรรมเพื่อกำจัดนิสัยไม่ดี เพื่อกำจัดความเศร้าหมองเพื่อกำจัดความมืดมน ให้มีแต่สมบัติ เราก็ปล่อยปลากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนานมากๆ21 ปีโดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่ม ปล่อยปลายามเช้าโกได้รับฟังเนี่ยรับฟังอย่างนี้ ทุกวัน ต่อมาก็มี Facebook ปัจจุบันก็มี Zoom ในอนาคตก็จะมี TikTok แล้วก็ถ่ายทอดกันไปทั่วประเทศทั่วโลก เพราะมหากรุณาใหญ่ของหลวงพ่อให้ลูกๆได้ใจใสให้ลูกๆมีโอกาสได้ใจใสลูกๆมีโอกาสได้ทำบุญ มหากรุณาของหลวงพ่อเนี่ย ให้ลูกๆได้มีโอกาสนั่งสมาธิฟังธรรม ปิดมาตัวบ่ายด้วยการบูชาเจดีย์ ตัดรอนวิบากกรรมเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุด้วยบุญปล่อยปลาอย่างนี้ เราก็ขอกราบแทบเท้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อขอให้อายุยืนแข็งแรงธรรมะสว่างไสว ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป นำพาลูกๆให้ใจใสสว่างเข้ากลางข้องถึงพระธรรมกายกลับดุสิตบุรีอย่างสง่างามทุกชาติด้วยเทอญ
สา
ก็อนุโมทนาบุญกับอาโกอีกครั้งหนึ่ง ที่มีความกรุณาเป็นประธานชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์จึงทำให้มีวันนี้ ขอให้โกแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้พร้อมหมู่คณะ กลุ่ม ปล่อยปลายามเช้าโกด้วยและทุกท่าน ขอให้รวยรวยรวยแข็งแรงสว่างไสวทุกชาติตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สา
วันนี้เราก็มีปล่อยโค2ตัว ลงไปใน Facebook ว่าตัวเดียวก็พลาดเพราะว่ามาเพิ่มภายหลัง <coughs> ปล่อยปลาไข่ 1,100 กิโลกรัม เจ้าภาพ ได้แก่1กรมิตรสิริพรด่านวนิช เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ปล่อยโคท้องตัวใหญ่1ตัวปล่อยปลาไข่200 กิโลกรัมสาธุขอให้เกิดด้วยธรรมกาย สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาไม่ปวดไม่ไข้ตลอดไปเลยนะคุณสิริพร 2บูชาธรรมมหาปุจริยาจารย์โดยกรมิตรแอร์ชนาการ ปัทวธานนท์ <coughs> เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ปล่อยโคท้อง ตัวใหญ่1ตัว ขอให้น้องแอร์แข็งแรงสว่างไสวด้วยธรรมกาย เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่พระประสิทธิ์เวปุโล ทำบุญครบรอบวันบวช20 ปีครอบครัวสิริสุทธิวรนันท์ ครอบครัวใจเอื้อปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
2กระบิดนวลปรางสุนทรินเด็กชายธราวินจันทนาและครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สา
3หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยกัลยาณมิตรสุริสา <coughs> กัลยาณมิตรพัฒนพงศ์ กัลยาณมิตรพรเพ็ญกัลยาณมิตรก๊อฟพุ่มทิมวัดพระธรรมกาย DC USA ครอบครัวสตอลแฮมและครอบครัวคาราเคอร์วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ USA เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดกัลยาณมิตรสุริสาพุ่มทิม ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
4หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยแก้วภูทร6และกลุ่มสระบุรีรวยปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
5บูชาธรรมมหาปุจนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีเนื่องในวันคล้ายวันเกิด พล อากาศโทหญิง สหัตยา ประภาวัต ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
6พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยกลุ่มกัลยาณมิตรลุยทุกบุญกัลยาณมิตรสมพรทานประสิทธิ์กัลยาณมิตร คณิตเพนทานประสิทธิ์กัลยาณมิตรสุกัญญาพรทานประสิทธิ์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ88ปีของกัลยาณมิตรสมพรทานประสิทธิ์ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
7บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อตตาชีโวโดยนายแพทย์ชนัน กุญชยางกูลแพทย์หญิงบำรุงรัตน์ กลิ่นกำธรกุล ครอบครัวและดาวไลท์ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
8บูชาธรรมมหาปุจนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตาชีโวโดย กัลยาณมิตรชัยรัตน์วิไลสังเอียดกัลยาณมิตรพรชัยวัชราวลีสังเอียด <coughs> กัลยาณมิตรวัฒนภัทร ลพัฒนัน สังเอียด กัลยาณมิตรราวุธภคพลอำนวยพงศ์กัลยาณมิตรดารุณีดีพันธ์เนื่องในวันเกิดของคุณชัยรัตน์สังเอียด ขอให้หายป่วยเดินเป็นอัศจรรย์ เทินปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
เดินได้เป็นอัศจรรย์ อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุณบุญให้แก่ลูกหลานด้วย อันเมยังพุทธัสสะภะคะวันโต ปุปพันคณมกะเรืองกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระอ
สัพเพสัตตา
งค์ สัพเพสัตตา
อ เวรา
อเวรา
อเนคา
อานีคา
อัพยาปชา
อัพยาปัชชา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันต
ขุอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
โคนท้องและปลางไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
โคท้องและปลาไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให
สัตว์พ้นจากความตาย
้ สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศ
ให้สิ้นสรรพโรค
ก ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมัน
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆ
โรคภัยใด
อุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ๆ อุบัติภัยใดๆ วินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภายในวัฏสงสาร
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารม
การสร้างบารม
ี ขอี งข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้ จ้าทั้งหลาย
เข้าถึงเรือนธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
อภิชฌาธรรมกายได้
วิชาธรรมกายได้
เป็นมหัศจรรย์
เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมบันได
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
บาปกรรมอันใหม่
บาปกรรมอันใหม่
ขออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ทุกวินาที
ทุกวินาท
จนีถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
กระทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรือนธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้ในปัจจุบัน
ทันใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารม
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ี ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความป มาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารม
ขอี ให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ทุกๆอนุวินาที
ทุกๆอนุวินาที
ไม่มีถอนถอย
ไม่มีถอนถอย
สร้างบารมี
สร้างบารม
ทับทีวีไม่มีประมาณ
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
ทับทวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี
แด่พระเดชพระคุณ
้ แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ในทันทีทันใด
ในทันทีทันใด
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
ที่ลูกปล่อยปลาลงไป
สู่ในนาที
สู่ในนาที
ลูกๆจงมี
ลูกๆจงมี
พระธรรมกายสว่างไสว
พระธรรมกายสว่างไสว
เข้าเกลืองข้องว่องไว
เข้ากลางคล่องว่องไว
เท่าเทียมทันทั้งทีม
เท่าเทียมทันทั้งทีม
รวมใจเป็นหนึ่ง
รวมใจเป็นหนึ่ง
กลับดูเสร็จบุรี
กลับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี
จง้เป็นผลสำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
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 จงเป็นผลสำเร
ด้วยอานุภาพแห่งเรื่องธรรมกาย
็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจา
ของพ้ระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหต
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ุ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพปล่อยโค ประกอบพิธีได้บัดนี้ทำใจใสๆอาราธนามหาปูชนียาจารย์ ให้เห็นชัดใสสว่างที่ศูนย์กลางกายนะ โส อันทรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเอหิยันติปิสาอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทัสหสัพเอหิยันติปิเตอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทัสหสัพเอหิยันติปิภวันตุสัมภมังคลารังขันตุสัมพันเทวันตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมพันธัมมานุภาเวนัสทธาโสนทิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัพพันเทวันตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สาธุ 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 ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจักราภัฏจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบาลานามัยที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล เกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอก หนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป เร็วเร็วรวยไวรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทอ
สาธุ
เราก็ไปเทปากันนะตั้งใจให้ดี 1,100 กิโลกรัม รัตนาหลวงปู่ชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาบุญนี้ตัดรอน วิบากกรรม ทั้งหลายวิบากมาร ให้ครูเวรโหติกรรมด้วย ขอให้วงบุญพิเศษ ถึงที่สุดแห่งธรรมเร็วๆด้วยเถิด072ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุ สาธุ สาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ตลอดกาลเทอญ 2565년 10월 15일 금요일입니다. 소 두 마리와 물고기 1100kg 물 방생합니다. 이 공덕을 많이 받으세요. 코로나 바이러스를 이겨내시고 아버지 마세요. 지금 코로나가 아주 많은데 정말 조심하십시오. 건강하시고 행복하시고 성불하십시오. แปลว่าวันนี้วันที่10วันศุกร์ที่15เดือนตุลา2564ปล่อยโค2ตัวปล่อยปลา 1,100 กิโลกรัม ขอได้รับบุญนี้มากๆด้วยกัน ขอให้เอาชนะโควิด ผ่านพ้นไปได้และไม่กลับเจ็บป่วยอีกตอนนี้ โคโรนาโควิด -19 ระบาดอย่างมากหนักๆขอให้ โปรดกรุณาระมัดระวังขอให้แข็งแรงขอให้มีความสุขขอให้บรรลุธรรม 여러분 공덕그 많이 쌓을 것을 생각하며 행복하고 만족하세요. 성불하십시오. ลำดับต่อไปพระอาจารย์ ขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่งสมาธิ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน